มาค่ะกับข้าวเม่าเขียวกับช่วงสัมมปิเรื่องเว้าค่ะหาแนวมาปากมาเว้ากันเนาะสาระบ้างบ่สาระบ้างก็สัมมปิกันไปนั่นล่ะแต่ว่าส่วนมากก็สิมีสาระแหน่จักหน่อยนะคะ <laughs> สัมมปิเรื่องเว้ามื้อนี้ค่ะข้าวเขียวยังอยู่กับสำนวนไทยที่ไปที่มาเนาะนะคะมื้อนี้ค่ะนำเสนอกับสำนวนที่ว่าตักบาตรอย่าถามพระซึ่งสำนวนนี้ค่ะข้าวเม่าเขียวก็เชื่อว่าหลายๆท่านหลายๆคนก็เคยได้ยินหรือว่าอาจจะเคยได้ใส่ได้เว้าได้ปากกันด้วยซ้ำพุ่นละเนาะนะคะที่ไปที่มาอันนี้น่าสนใจมากกับสำนวนนี้ค่ะสำหรับตักบาตรจะถามพระค่ะความหมายนั่นก็หมายความว่าการจะให้ของสิ่งใดแก่ผู้ที่เขาเต็มใจรับของสิ่งนั้นอยู่แล้วก็ให้เลยบ่ต้องไปถามนะคะว่าเขานี่อยากได้หรือบ่อาข้าวเม่าเขียวอยากได้ผัวบ่จังสิบ่ต้องถามมาเลยนะคะ <laughs> เต็มใจรับจังสิจัดมาจัดมาบ่ต้องถามค่ะอันนั้นก็เป็นความหมายค่ะส่วนที่ไปที่มาของสำนวนนี้น่าสนใจมากๆค่ะที่มาของสำนวนนี้ค่ะเนื่องจากว่าพระสงฆ์สมัยโบราณค่ะจะถือพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดมากๆว่าอย่ายึดติดกับรสชาติ เขาก็เลยห้ามถามก็เลยได้นำมาเป็นการตั้งเป็นสุภาษิตตักบาตรจะถามพระนั่นเองในหลักการตักบาตรตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วค่ะพระพุทธเจ้าท่านได้ให้หลักบริสุทธิ์สามเอาไว้นั่นก็คือไม่เห็นการฆ่า ไม่ได้ยินการฆ่าไม่ได้นึกรังเกียจว่าเขาฆ่ามาเพื่อเฉพาะเจาะจงเรานะคะถือบริสุทธิ์สามไม่เห็นไม่ได้ยินแล้วไม่นึกรังเกียจว่าเขาฆ่ามาเฉพาะเราตรงนี้นี่เองค่ะที่เป็นที่มาของคำว่าตักบาตรอย่าถามพระผู้ลางคนก็บ่แม่นว่าอันสาธุค่ะพระคุณเจ้ามื้ออื่นนี่สิสันต้มไก่ใส่ซ่าบ่ค่ะเดี๋ยวโยมแม่ออกสิไปปาดคอเชือดมาถวายจังซี่ก็บ่แม่นเด้คันสิเฮ็ดก็เฮ็ดมาโลดบ่แม่นว่าสิไปถามเพิ่นจังซั่นถามแบบนั้นไม่ได้คันสิต้มก็ต้มมานะคะ <laughs> เดี๋ยวโกเขียวสิเป็นผู้ถาห่อเองอุ้ยนะคะนี่แหละค่ะสำนวนดีๆค่ะพร้อมกับที่ไปที่มาสำหรับเรื่องเว้ากับโกเขียวตักบาตรอย่าถามพระค่ะ เข้าสู่ช่วงสัมมปีเรื่องเว้าค่ะกับข้าวเม่าเขียวมือนี้สัมมปีเรื่องเว้าค่ะข้าวเขียวสิพาไปรู้จักกับที่ไปที่มาของสำนวนที่ว่า เข้ากระดูกดำหรือว่าคันสำนวนเต็มๆกับเกลียดเข้ากระดูกดำค่ะซึ่งสำนวนนี้ค่ะเฮาไปรู้จักความหมายกันซะก่อนซึ่งความหมายของนะคะเข้ากระดูกดำหรือว่าเกลียดเข้ากระดูกดำน่ะก็หมายความว่าซังแห้งเกลียดมากซัง นะคะแบบว่าฝังลึกเข้าไปในก้นบึ้งของหัวใจซังนะคะแบบบ่ให้อภัยซังแบบบ่อยากเห็นหน้าเห็นตาพุ่นละแม่นย่างกายอยู่จังสิกินข้าวอยู่ก็บ่เอิ้นกินข้าวนำนั่นแหมเอาอีหลีก็คนมันซังเนาะเขาบอกเกี่ยวซังผู้ใดก็บ่เอิ้นกินข้าวนำเด้แม่นบ่ล่ะสิมากินนำจังได๋ลำพังกินผู้เดียวก็บ่แซ่บให้ไปกินกับคนที่เจ้าของซังจังได๋มันสิแซ่บแม่นบ่เฮ้ยนะคะ <laughs> อันนี้สั่งอะนะซึ่งที่ไปที่มาของสำนวนนะคะเข้ากระดูกดำนั่นก็เนื่องจากในสมัยโบราณโบราณค่ะมีการเกิดโรคระบาดนั่นก็คือโรคไข้ทรพิษหรือว่าโรคฝีดาษซึ่งผู้ใดค่ะที่เป็นโรคนี้กระดูกจะเป็นจุดดำๆแล้วก็มีรอยดำติดอยู่ที่กระดูกเนื่องจากว่าพิษของโรคฝีดาษนี่เนาะนะคะค่ะได้เป็นแล้วมันก็จะแทรกซึมเข้าไปภายในอย่างรุนแรงโดยเฉพาะกระดูกเจ้าคิดเบิงนะคะคันมันบ่แห้งอีดีมันซึมเข้าไปในกระดูกได้จังใดนี่แหละค่ะมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของสำนวนที่ว่าเข้ากระดูกดำหรือว่าเกลียดเข้ากระดูกดำนั่นเองอะข้าวเม่าเขียวนะคะสมปิเรื่องเว้านะคะ มาค่ะคุณผู้ฟังค่ะนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าเข้าสู่ช่วงนะคะสมปิเรื่องเว้ากับข้าวเม่าเขียวเรื่องเว้ามื้อนี้ค่ะสาระเล็กๆน้อยๆก็ยังอยู่กับ ที่ไปที่มาความหมายของสำนวนสุภาษิตไทยนะคะที่ไปที่มานี่น่าสนใจนะคะข้าวเขียวมักแหมนะคะว่าที่มาเออเป็นจังซั่นจังซี่ความหมายนี่เฮาอาจจะรู้อยู่แล้วแต่ที่มาบางเที่ย มันคิดได้จังใดล่ะกะมันสละสลวยมันสวยงามในความหมายเห็นไหมเอามื้อนี้ค่ะข้าวเม่าเขียวพามารู้จักกับความหมายนะคะกับสำนวนที่ว่า กรวดน้ำคว่ำกะลา หลายคนอาจจะเอาคือบ่คุ้นข้าวเม่าเขียวแม่คือคุ้นอีกแนวนึงนะคะหรือที่เฮาเอิ้นว่ากรวดน้ำคว่ำขันนั่นล่ะสมัยโบราณเขาเจ้าบ่ทันละมีขันเขาเจ้ากะนะคะตักน้ำใส่กะลานั่นล่ะนะคะก็เลยสมัยตะกี้ก็สิเป็นกวาดน้ำเอ่อกรวดน้ำคว่ำกะลาซึ่งความหมายและก็สำนวนนี้ค่ะก็หมายความว่าตัดขาดบ่ขอเกี่ยวของน้ำนะคะตัดทิ่มไปเลยเห็นไหมนะคะบ่อยากอยู่ใกล้บ่อยากเกี่ยวบ่อยากของบ่อยากนะคะฮอดได้ยินชื่อพุ่นล่ะได้ยินยามใดก็ขีนหูขีนตานะคะอย่าว่าจังซั่นจังซี่เถอะเนาะนะคิ้วปานจี้เกิบพุ่นล่ะอันนี้ก็คือกรวดน้ำคว่ำกะลาซึ่งที่ไปที่มาค่ะของสำนวนนี้ค่ะก็มาจากความเชื่อของคนโบราณตั้งแต่สมัยเก่าๆพุ่นล่ะเนาะการกรวดน้ำนะคะให้นี่ก็ถือว่าเป็นการกรวดน้ำให้แก่เจ้ากรรมนายเวรพอแต่กรวดไปแล้วนั่นก็คือหมายถึงการตัดขาดจากกันกรวดน้ำแต่ละเทียนเฮาก็สิบอกว่าเอ้ยอย่ามาของอย่ามาแวะกันตัดขาดจากกันอย่ามาเฮ็ดให้กันแบบนี้อีหยังจังซี่แม่อย่ามาของแวะต่อกันตัดขาดจากกันจะได้มาจองเวรจองกรรมต่อกันอีกต่อไปเลยเอาสาธุนะคะซึ่งการทำกุศลแบบกรวดน้ำคว่ำขันหรือว่ากรวดน้ำคว่ำกะลาให้สิ้นสุดเวรสิ้นสุดกรรมนะคะกับคนที่เคยมาเบียดเบียนกับเฮาคนที่เคยมาทำร้ายหรือว่าคิดบ่ดีกับเฮาให้เบิดเวรเบิดกรรมต่อกันไปจากนี้ด้วยกันนะคะใส่มือขวานี่จับภาชนะนะคะที่เทน้ำแล้วก็เริ่มเทน้ำลงไป โดยเริ่มการกรวดน้ำนะคะขณะที่พระท่านขึ้นต้นบทสวดว่ายะถาวริวหาปุรานะคะโดยก็เทน้ำไปเรื่อยๆบ่ให้ขาดสายขณะที่เทน้ำนั่นก็ต้องตั้งจิตอุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลนะคะที่เฮ็ดให้ส่งให้ผู้ที่ต้องการจะให้โดยไม่ต้องคิดกังวลถึงสิ่งใดแล้วเป็นหยังกรวดน้ำแล้วทำไมต้องคว่ำขันหรือว่าคว่ำกะลาการคว่ำขันนะคะถือว่าเป็นกิริยาเฮ็ดให้มันจบให้มันสิ้นให้ความสัมพันธ์นั้นขาดกันไปคือจังสายน้ำนะคะอาศัยการเทน้ำให้เบิดละเนาะให้มันหมดสิ้นต่อกันไปซึ่งนะคะสำนวนนี้ก็หมายความว่านั่นละชัดเจนกวาดน้ำแล้วก็คว่ำขวัญนะคะจบสิ้นกันไปเศร้าจองเว้นจองกรรมต่อกันนะคะ <laughs> ส่องใส่อารมณ์แท้สำนวนนี้ค่ะที่ไปที่มาก็มาจากการกรวดน้ำคว่ำกะลานั่นล่ะนะคะนะคะสาระดีๆกับข้าวเบาเขียวเนาะนะคะคือสิได้อยู่ดอกบ่น้อยก็หลายปะนะคะขอบคุณมากๆสมปิเรื่องเว้าค่ะ